นิกกี้ไม่นิก
หามันน้องเหรอ
สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ
กี้ไม่คุ้นครับนิกกี้เห่านะครับ
มาดูคุณป้าแต่งตัวนะครับ
มึงเอาใคร
โอ้ยยังกระเถาญี่ปุ่น
ฮะ
ญี่ปุ่นเนาะ
หันมาหันมาหันมา
ขายยางรัดผม
หันมาหันมาหันมาโอ้ขายอย่างรัดผมโอ้พันขายอย่างรัดผมปัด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 ทิโถ
ขายยาโอ้ขายยางครับผม
อะไร
ดูป้าดูป้าดูป้า
ดูป้าครับ
ไล่สดให้กระลงเมื่อกี้นี่
โอ้ยปัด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 ติโถ
พอไหมคนมาอยู่นี่
ปัดติโถปัดติโถเจ้าคือสังกะ
ป้าอยู่นี่ยัง 8 นาทีนะป้าเลย
ลงแล้ว ลงไลฟ์แล้วเมื่อกี้
เอาไปนั่งข้างๆเพิ่นด้วยกัน
ฮะ
นั่งข้างๆก็สาวญี่ปุ่นจากไหนมานั่งข้างๆลุงเร็วเร็ว
บอยันเขาว่า ลุงในแม่เล็กน้อย
ว่านะ
โอ้เอาไปนั่งข้างๆไปนั่งข้างๆกันเร็ว สาวที่ไหนมานั่งข้างๆลุงนะ เปิงเพิ่นแนม
เอาหมวยนี่ค่ะ
ถ้าอะไรไม่ใช่แล้วก็บอกว่าไม่ใช่
อ๋อ
นี่
โอ้ยลุงว่าไงนะครับ
นี่คือความจริงนะครับ
เนาะ
อันตั้งนานแล้วเนี่ยผมมีเท่านี้เลยว่าหัวมันขึ้นเท่านี้ล่ะ
ถ้าบอกไม่ใช่แต่งมายังไงมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี
เออ
ดอกไม้ให้ป้าแตน
เอาดอกไม้เอาดอกไม้
ดอกไม้หนึ่งไว้
เอาหล่นเลย
โอ้ยลุงเฟิร์น
นี่นะดอกใหญ่ๆนั่นนะ
โอ้ เนี่ย
ดอกไม้เสียงไหนไปยังถู
ดอกบักตะกบดอกบักตะกบโอ้โอ้
อันนี้ให้ตะกิ่งนะครับนี่
ไห่ทั้งกิ่ง
ให้ตะกิ่งนะครับ
โอ้ไห่ทั้งกิ่ง
นี่เร็วเร็วเร็วนี่
บ้าปะ
โอ้ย
ให้ตะกิ่งให้ตะกิ่ง
ได้ทั้งกิ่งเลย
มาดไหนนะ
ใครมันหักโน้มมันหักเนี่ยเป็นจริงมั้งเนี่ย
หัว ใจอยู่มาหัก
นี่เนี่ย นุ่มจริงมันหักตั้งแต่นุ่มขึ้นมากคุณนะมั้ง
มันหักหลายวันแล้วมั้ง มันหักหลายวันแล้ว
อันนั้นน้ำมองขาจะได้เห็นเป็นหอมนั่นนี่
อันนี้แกมัดให้ดูครับว่าขายแล้ว
หอม ขาย
มัดผม
อันจักบาทอันจักบาทที่มัดผมเจ้า
ชุดหนึ่งมี4 อัน250 บาท
อ๋อหนึ่งชุด250 บาทนะครับผมที่รัดผมนะครับถ้ารัดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
แอน
พิจารณาเอาเองนะครับผม
เจ้าหัวมาจะถึงตรงนี้ครับ
ลุ งว่าลุงรู้สึกว่ายังไงครับผมถ้าซื้อชุดนี้
ปล่อยหับบ่ได้
ลุงเขินนะเนี่ยคือเล็กหน่อยแท้ของนะ
ลุงเขื่อนเลยครับลุงเขื่อนนะทันหน้านี้นะครับ
เรื่องรับบ่ได้
แม่นบ่ใช่เหรอ
มัน
บ่ถูกต้อง
อันนี้ไม่รู้ลูกอะไรมันเป็นลายใหม่มา
ไหน ไหนไหน
ทั้ง
มันเป็นสตรอเบอรี่
ในสตรอเบอรี่ทั้งนั้นจะเป็นลูกอีหยังมาเนี่ย มักต้องแรง
โอ้ยมาต้องแรกมันสีแดง
มังคุดมังคุด
อ๋อเชอรี่เชอรี่เชอรี่โอ้
เปล่า
นะ
นี่นะ
มังคุดมันสีแดงมันสีเหลือง อันนี้นะคนท้องจองแล้วแอดมินป้าจองไม่ขายว่างั้น
ตะคุด เนี่ย
แอดมินจองแล้ว
มี ซีชุดนี่มันมีจากลาย
มีหลากหลายผสมผสาน
อ๋อ
FC ป้าบอกว่าป้า ถ้าตอนนี้ป้าอายุ60แล้วทำเหมือนป้าแตนได้ไหม
อ๋อได้
ได้เพราะว่าคุณจะพบแต่รอยยิ้ม
ซิงค์นี่เราเอา ซิงค์ตัวนี้มาตัดใส่กัน ซิงค์นาแล้วเนี่ย แต่แผ่น
อ๋อ
ต้นนั้นมันคือโยกหรอวะลุง
มันยุบแล้ว
อ๋อดินมันซุดตัวลง
มีเมียเด็ก
มันติดเหล็กที่เราเชื่อมมันน่ะ มันติดเหล็กที่เราตึงไว้หน่อย
ต้องมันตรวจเช็ค
เรื่อยๆนั่นเนาะให้มัน
มันไม่ติด
ร่างก
ลงแล้วเนาะ
ลงแล้ว
าย
มันลงแล้ว
ถ้าติดไม่ติดนั่นลงแล้ว
ลุงจิมมี่ก็ให้แฟนลุงจิมมี่ทำเหมือนป้าสิ
เอาเราไปทำคลิปดิ
ทำอะไรคะ
นี่ไง
ถ้ามีข้าวกล่องดิ
โอ้ยแม่นละบ่ได้
มีข้าวกล่อง50 กล่องใช่ไหมนาย
อ้าวลุงจิมมี่ก็สิร้องเพลง
ข้าวกล่อง 50กล่องนะครับของรูทีนแซดนะครับ
มีเมียเด็กต้องมันตรวจ
เมื่อนี้บ่
ครับผมบ้านปาต้อครับผม
เช็คร่างกาย
เอาก็เฮ็ดระบบเนี่ย เอามากินเถอะหิวเหรอเอาเบาเรื่องข้าวกล่องวันนี้
ฮะ เอามากินเถอะหิว
เฮ็ดหยัง
ข้าวเที่ยงนี้
ข้าวกล่องข้าวกล่อง
ลูกกินปิ้งไก่อยู่มาบ้าน
ของรูทีนแซด
ลุงไปกินไก่ย่างนั่นที่ผมซื้อมานั่นแซ่บ
โอมกำลังแท้อยู่
โอ้ยกินหยังกับบ่อิ่มเว้ยมันเป็นหยังมื้อนี้ฮะ
ไม่ได้กินข้าวมายังไงแล้ว
ก็ไม่ได้กินข้าวเนาะ
ไม่ลุงลองไปปั้นกับข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ต้องกินเมียจังอิ่มน่ะ
ฮะอะไรนะ
ไอ้
กินเมีย
โอ้
กินเมียจังอิ่ม
ตอนนี้ต้องถามลุงนะครับ
เอาไอ้
ครับพี่อ้อม
มีดมานั่นนี่ปอกอันนี้นั่น
อ๋อครับผม ครับผมอ๋อนี่บอกยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วครับผม
มาต่อย เอาโค้กแก้วหนึ่งกับมีดสองไอ้มีดมาปอกไอ้ นั่นแน่มีดประดาน่ะ
อ๋อ
โค้กใส่แก้วแก้วหนึ่งเด้อ เฮ้ยเงิน10 บาทนะ
ตอนนี้ทำได้กินได้ยัง
พอได้เยอะได้เยอะ
ลุงกำลังหิว อ๋อลุงกำลังหิวกินได้เลยครับลุง
เข่า กินเข่าด้วย
กระจังว่ามาน่ะมาเลยนี่
อ๋อ
มันแก้วเท่าไหร่นะ25 บาทป่ะ
แมน
โอเค โอเคครับครับผมครับ นี่เพิ่นโทรมาพอดีบอกว่าเพิ่นสั่งไว้แล้ว50กล่องไปกินได้เลยว่าซั่นว่า
คุณมือมองตู้คอนเทนเนอร์
ชื่อหยัง
<laughs> พี่อ้อม
ตาลอยเลย
รูทินแซด สั่งข้าวกล่องไว้
ตาป้าแตนสิรับแล้ว
ร้านปลาซ้อ50กล่อง ให้พากันไปกินเด้อ เป็นข้าวเย็นเด้อนะ
วันนี้เหรอ
มื้อนี้แหละครับ
นี่แหละ
มีดปอกผลไม้มาด้วยเด้อ
มันต้องอย่างนี้แหละตอนเย็นมันถึงได้กิน
ยืมมีดปอกผลไม้ประดามาด้วย
เพราะว่าอาหารเย็นมันไม่ค่อยมี
แม่ใครอยากกินก็ปอกกินมะม่วงเนี่ยประดาให้
โอ้หาทิพกองแล้วเห็ดท่านหมอประสอด
เอากระทยอยทำไง
กันทยอยเฮ็ดนะทยอยกันไปกิน
พัดทีเดียวหาชิปกล้องไม่ได้หรอก ต้องทยอยพัด
<laughs>
ค่ายทหารเขาทำได้นะ
ทำไมคิดแบบนี้ครับทำไมพูดออกมาแบบนี้
เอาจะไประบบป้าให้ได้8 นาทีอยู่ครับพอทหารนาทีครับ
เดี๋ยว นั่งก่อนป้า
อย่าเฝ้าไปนั่งก่อนคุยกับลุงไปก่อนกระนุงกระนิง
โอ้ ถ้าเสียอะไรไปที่ต้องซื้อกันคนละชุดละชุดละชุด
อีก 3 นาทีครับป้า
โอ้ย
คืออย่างที่มัดผมน่ะ
ใช่
ไปมัดตรงไหนมันมีผมกันไหนหัวล้านคือกันนี่
เรชนีไงก็มัดมา ช่วยกันจะได้อุ้ยทุกคนใส่เป็นเทเลยอีกซื้อได้ซื้อไปด้วยป้าก็ได้ขายดี
<laughs> จะกลายกันเองนะบัดนี้
ป้าสิเป็น
เอาไปตายห่วย
หาเห็ดเนี่ย
สิไปหาเห็ด
หาเห็ดไปแล้ว
โอ้ตายตายอย่าเฝ้าไปเพิ่นท่านได้ 8 นาทีเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
ไปแล้ว ไปจ่อย ป้าแตนเปลี่ยนไป
เปลี่ยนจากป้าแตน เป็นป้า มันจะพูดเป็นป้า <laughs> เป็นป้าแต๋ว
ไปผ่าวันผมมาแล้ว
ป้าเข้าบ้านแล้ว
เอาไหมน่ะ
ป้าเข้าบ้านไปแล้วคุยกับลุงต่อ
นะครับเอาให้ครบ8 นาทีครับ
ป้าดเบิ่งอีหยัง1,800 1,900นี่พวกเจ้าเบิ่งอีหยังนางเบิ่งลุงเอาเบิ่งพี่อ๋อไปก่อนเนาะ
บ่อย่าหันมานายไม่ขายไม่ได้
โอ้
ลุงหรอก
ไม่เอาหน่าไม่เอาหน่าอย่าคิดแบบนี้มาสั่นว่าแบบใดพวกเจ้าเบิ่งหยัง2,000นี่โอ้ยหนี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 ไปเบิ่งพี่อ๋อพุ่นเอา
นี่เอ้ยไม่ต้องมา นี่ก็ ลุงจิมมี่ให้อภัยได้เลยฮะ ไม่มาเลยอ่ะ
เอาพวกเจ้าคือบอกว่ามวนแท้ โอ
จักนี่อย่างไม่รู้
้ย
โอ้ยจะว่าอย่างนั้น
พวกเจ้าคือจังให้กันเป็นแท้พวกเจ้าแม่โอ้ยนะเอานางเบิ่งลุงเผียมนางเบิ่งพ่อบ่เพ่แว่เบิ่งเบิ่งพี่อ๋อมาสั่นบ่
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาไปแล้วบาทนี่ ไปแล้วบาทนี่ของพี่อ๋อไปแล้ว เพิ่นบอกว่ามวนก็สิไปเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะ2,000แหม่เบิ่งอีหยังบุผมก็เงิดคือกันลุง
อย่าไปดู
ชักยาเลย
อย่าไปอ่านด้วยปล่อยไปเถอะนะ
คิดเสียงดังแท้สมัย
เสียงดัง
คิดโจ้ คิดยังไม่ถูกเลยอ่านไม่ถูกนะครับ
ไม่มีดอกอย่าไปอ่านมึงก็พูดซะเสียงดังกันเลย
ฮะ
โอ้บักนี่
อ๋อนี่มันงอนปล่อยมันเถอะครับ
อ๋อ
ไหนมันไม่เลื่อนนะ
บ่ได้เพิ่นมันสิอ่านอีหยังของพี่อ๋อบัดนี้
ไม่มีอย่างหรอก
บ่มีหยังดอกคนนอกสายตา
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดไม่มีอะไร
ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรที่มัน
ไม่มีอะไร ไอ้ที่การมันมั่วตัวไปกันเลย
สวัสดีค่ะลุงพลสวัสดีครับ
เขา
ผมให้ FC เพิ่นซื่อๆมันคุยอีหยังกันนะ
คุณนิสา อ๋อ
มันมีอย่าง
ยาย่าเขาไล่ด่าใครครับ
เอาเลย
เอาแล้วมาแล้วบอกว่าจะให้ยาน
คุณลัคนาน้อยแสง
ครับผมคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไปแล้วอาดลาดครับผม
กลับแล้วครับ